สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ พอดีผมมาทางร้านค้านะครับ แล้วก็มี ทาง ชาวบ้านเนาะบอกว่าได้กลิ่นนะฮะ เดี๋ยวพวกเราไปดูเนาะลุงยัน
ไปดูไปดู
นะครับไป เพิ่งได้เพิ่งได้กลิ่นเนาะ
เพราะว่าเพิ่งได้กินวันสองวันสองวันนี้หรือยังไงก็ไม่ไม่ได้มันยังไม่ได้รายละเอียดมาก็เองก็ต้อง
อืม กลิ่น กลิ่นอะไร ครับผม
ต้องรีบรีบ
ได้กลิ่นอะไรเนาะ
พอเขาก็บอก จะเขาบอกกันได้ได้กินไหมน้อวะ
เออ
ไอ้คนดำๆน่ะว่าเขาขับรถทางทุกวันเพราะว่าบ้านบ้านแฟนเขาอยู่ข้างล่างเขาจะมาทำงานทำทำงาน
ครับผม ครับ อืม
วิ่งกลับไปกลับมา วันไหนได้กินไม่ได้กินเขาเขาก็จะเขาก็ช่วยเขาคือเป็นคนช่วยหาอยู่แล้วอันนี้
ครับครับครับ
พวกนี้ ทีมอพปรอยู่แล้วพวก
เขา เขาเขาเพิ่งได้กลิ่นเนาะ
อะไร เขาว่าเขาเพิ่งได้กิน
เออเดี๋ยวเราไปดูนะ เอฟ ซี ก็ อยู่ที่ถนนเลยนะคุณพ่อเออมันจัดการเลย
แต่ว่าเราจะไม่ได้หาบริเวณนั้นคือกัน
เออเออเออ
เราเราก็ยัง
อ่ะเดี๋ยวเราไป
คือเบาะแสตัวไหนเราก็ต้องไปตาม
ไปดูนะฮะ เอฟ ซี ทุกท่าน
อ่า
พี่น้องหลังจากที่ชาวบ้านได้แจ้งเนาะว่า มีกลิ่นเหม็น นะครับ เอฟ ซี เราก็เลยรีบมาดูอย่างด่วนเลยนะฮะพี่น้อง เพื่อได้เบาะแสอะไรเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูตรงนี้ก่อน
โอ้นี่เป็นฝายบ่
นี่นี่ หลังลง
เอ้าอยู่ตรงนั้นเขาจะไม่กินได้กลิ่นบ่
ไม่มันเป็นฝายได้เลย
หืม อยู่ตรงนั้นเขาจะไม่ได้กลิ่นบ่
อันนี้มาดูเขาวิ่งผ่านไปผ่านมาก็ยังไม่รู้คือกัน
นี่นะครับพี่น้อง
คือคือตา
บริเวณนี้ก็เป็นฝายชะลอน้ำนะฮะ เอฟ ซี เนาะ
เดี๋ยวเราจะไปดูที่หนึ่งที่
นี่นะฮะ
คือว่าในนามต้นทางเราจะได้
อืม
วันพรุ่งนี้หรือวันไหนจะเราจะได้เดินตามช่องนั่นไป
เขาขี่รถผ่านบ่ ขี่รถผ่านแล้วได้กลิ่น
ใช่
อืม
เขาก็ยังไม่แน่ใจว่าคือมันกินอะไร
อืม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  นะฮะบริเวณนี้นะครับพี่น้องเนาะ อ่าก็ริมถนนนะฮะ เอฟ ซี เขาขี่รถผ่านแล้วเขาได้กลิ่นนะฮะ เอฟ ซี แล้วเราก็ ยังไม่ฟันธงเนาะว่ามันเป็นกลิ่นอะไร นะครับพี่น้อง เราจะเอายังไงเดินเดินขึ้นไปดูหรือว่า
เดินเดินออกมาวันนะฮะบนรถจอดจอดถึงยาวมันเช่น จุดนี้
กลัวกลัว
ใช่ ป้องกันดีกว่า
นี่เราเดินไปตรงนี้ก่อนชายป่าตรงนี้ไง เนาะ อืม
หรือเราจะไปบนได้กินเลย
ไปที่ได้กลิ่นเลยมั้งไป เราก็เดินนะฮะ เอฟ ซี เนาะ เพราะว่าจอดรถตรงนี้มันเป็นทางโค้งด้วยนะฮะ เอฟ ซี ขึ้นเขาด้วย นะอันตรายนะครับพี่น้อง เขาเขาได้กินวันนี้บ่ลุงยัน
เขาได้กินนี่แหละวันนี้ วันนี้สองวันนี้
อืม
แต่แต่
วันสองวันเนาะ
มันไม่ได้รายละเอียดเขายังไม่ดี
นี่ฮะริมถนนเนาะ ที่ทางกลับบ้านนะฮะ เอฟ ซี ของผมนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นแท้ง น้ำประปา
เขาว่าอยู่บริเวณนี้แหละเนี่ย ที่เขาบอกมาป้าป๋าบริเวณนี้
อืม ต้องหาต้น
ที่เขาบอกมาอย่างนั้น
ได้กินอะไรไหมพี่น้อง อาจเป็นไปได้ถ้าตาแกเดินมาเรื่อยๆนะฮะ อันนี้เราก็สันนิษฐานไปเนาะ ไม่เดี๋ยวถ้าเราไม่ได้กินวันนี้ พรุ่งนี้ต้องเอาคนที่ได้กินน่ะมาด้วย บริเวณไหนใช่ไหมปะ
ใช่เขาจะชี้จุดจุดจุดถูก
ใช่
เขาบอกบริเวณนี้เขาบอกว่าบริเวณนี้แหละ
ไม่มี บริเวณนี้ดิ
ลองลองไปให้จะไปขึ้นไปตรงนั้น
ไปให้ก่อน หาต้นตอไม่เจอ
ยังยังยังไม่เจอ
นี่ครับ ถ้าไม่เจอวันนี้ก็ ต้องเอาคนนั้นแหละมา เนาะมาพิสูจน์กันว่า เป็นกลิ่นของอะไร ไม่มีกลิ่น บริเวณตรงโค้งนี่เนาะเขาพูดนะเนาะ ก็ก็ตรงนี้แหละ มิดจัดพี่น้อง ไม่ได้กลิ่นเนาะเดี๋ยวเดินเดินเข้าไปตรงนั้นก่อนเนาะ สองข้างทาง ยังไม่มีกลิ่น ไม่มีกลิ่น อืมอยู่ไหนเนาะ กลิ่นนะเนาะ พี่น้องสรุปก็ ไม่ได้กินเนาะ ทุกท่าน ยังไงลุงยัน
ไปเดี๋ยวเปิดเปิดกระจกเอ่ะ
เปิดกระจกไปเรื่อยเนาะเผื่อเผื่อเราได้กิน
จักไอ้รถไอ้คันเมื่อกี้นี่ไหม
อืม
ที่มันสวนลงไปมันจะวิ่งไปวิ่งมาประจำของมัน
อืมเออใช่รถคันนั้นเนาะ
จักใช่ไหมเมื่อกี้นี่อ่าจราคาเนี่ยลืมลืมสังเกตเห็นตูดแบบเดียวเลยเลย
ที่จอดร้านค้าน่ะ
แต่ตอนนี้ก็ยังเองมันก็ยังไม่ได้
อืม
รายละเอียดมากมายนะ
ครับ
คันนี้นี่ นี่คันนี้นี่ นี่เลยว่าใช่ไหมเนาะ แมนคันนี้เนี่ย
ที่ได้กินน่ะ
คันนี้นะมันมันจะลงกลับบ้านมันแบบนี้แหละ
อืม
หรือเองไปยังไม่ถึงลมมาจากด่านนู้นด้วย ลมมันอยู่คนละด่านตัวเองด้วย
ก็ใกล้ๆน้ำตกนะ เอฟ ซี อ่ะคลิปนี้ก็ขออัปเดตไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ